แก่แล้วอย่าปล่อยให้แก่เลย หันมาดูแลสุขภาพไปด้วยกัน วันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรง สมองดี และชะลอวัยได้อย่างยั่งยืนครับ เริ่มจากบำรุงสมองและความจำให้ทานวิตามิน B รวม ช่วยระบบประสาท โอเมก้า 3 ที่มี EPA และ DHA ช่วยลดภาวะสมองเสื่อม และใบแปะก๊วย กระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมอง ต่อมา บำรุงสายตา สารสำคัญอย่างลูทีน ซีแซนทีน วิตามิน A และวิตามิน C ช่วยลดความเสื่อมของจอประสาทตา ป้องกันตาแห้ง และช่วยให้มองเห็นชัดขึ้นครับ สุขภาพหัวใจและหลอดเลือด แนะนำ Red Yeast Rice วิตามิน E น้ำมันปลา กระเทียมสกัด CoQ10 และแอนโทไซยานิน ทั้งหมดนี้ช่วยลดคอเลสเตอรอล เพิ่มพลังงานให้หัวใจ และลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง สำหรับกระดูกและข้อต่อรวมถึงกล้ามเนื้อ ควรเสริมวิตามินดี แคลเซียม แมกนีเซียม โอเมก้า 3 ช่วยให้กระดูกแข็งแรง เคลื่อนไหวคล่อง ลดอาการปวดข้อ และโปรตีน ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เสริมภูมิคุ้มกันและต้านอนุมูลอิสระ เลือกวิตามินซี วิตามินดี วิตามินอี ใบชาเขียว แอนโทไซยานิน เห็ดหลินจือแดง และถั่งเช่าทิเบต ช่วยลดการอักเสบ ฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน และป้องกันโรคติดเชื้อได้ดีขึ้น อาหารเสริมชะลอวัย เช่น ถั่งเช่าทิเบต โสมเกาหลี สารสกัดจากทับทิม เมล็ดองุ่น CoQ10 และโอเมก้า 3 ช่วยดีท็อกซ์ล้างสารพิษ ให้ร่างกายสดชื่น ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ และเพิ่มพลังชีวิตทุกวัน สุดท้าย อาหารเสริมควบคุมน้ำหนัก อย่าปล่อยให้น้ำหนักตัวมากเกินไป และควรเลือกสูตรที่เป็นออร์แกนิก 100% เช่น หญ้าฝรั่น ส้มแดง กระบองเพชร และชาเขียว ช่วยลดความอยากอาหาร เผาผลาญดีขึ้น และรักษามวลกล้ามเนื้อ เสริมเวย์โปรตีน วิตามิน และเกลือแร่ เพื่อให้ร่างกายกระชับ แข็งแรง โดยไม่โทรมครับ อย่าลืมครับ อาหารเสริมที่ดีต้องคู่กับอาหารดี ครบถ้วนโภชนาการ และการออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะสุขภาพดีสร้างได้ทุกวัน แม้อายุจะมากขึ้น แต่เรายังแข็งแรง สดใส และมีพลังได้เสมอ ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีในทุกวัย ติดตามผมไว้ด้วยนะครับ แก่แล้วอย่าแก่เลย